โคมไฟที่ให้คุณใช้งานคู่กับโทรศัพท์มือถือได้สะดวกยิ่งขึ้น ด้วยโคมไฟพับได้ที่มาพร้อมกับจุดสำหรับวางมือถือสำหรับให้คุณฟังเพลง ดูเวลาหรือเป็นตัวช่วยต่างๆในการอ่านหนังสือของคุณให้แสงสว่างด้วยหลอดเลดที่รวมกันถึง ยี่สิบ ดวง แต่ไม่รบกวนสายตาของคุณในขณะอ่านหนังสือ เพราะใช้แสง cool white ที่มีอุณหภูมิพอเหมาะ นอกจากนี้สามารถปรับระดับแสงและสีได้ สาม ระดับเพื่อใช้งานได้หลากหลายยิ่งขึ้นเพียงแค่ชาร์จไฟ สองถึงสี่ ชั่วโมงด้วย ยู เอส บี ก็ใช้งานได้ทันทีและด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ทำให้คุณสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง สี่สิบ ชั่วโมงโดยไม่จำเป็นต้องเสียบปลั๊กค้างไว้ ช่วยให้ประหยัดพื้นที่และเคลื่อนย้ายสะดวกในขณะใช้งาน และยังมีไฟบอกสถานะของแบตเตอรี่ให้คุณชาร์จไฟอีกครั้งเมื่อไฟสถานะเป็นสีแดง ดีไซน์ทันสมัยตกแต่งห้องได้ทันทีค่ะ โคมไฟอัจฉริยะที่จะช่วยให้คุณอ่านหนังสือได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะอ่านจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรืออ่านบนหนังสือด้วยแสงที่เหมาะสม ไม่ทำให้คุณรู้สึกปวดหรืออ่อนล้าดวงตาแม้ใช้งานเป็นเวลานาน เพราะมีเซ็นเซอร์ช่วยปรับลักษณะการกระจายตัวของแสงตามการใช้งาน นอกจากนี้คุณยังปรับโทนแสง cool white หรือ warm light ได้ตามต้องการอีกด้วย ตัวโคมไฟดีไซน์แปลกตาทำให้สามารถกระจายแสงได้กว้างกว่าโคมไฟทั่วไป หนึ่งจุดห้า เท่าและยังปรับทิศทางได้อย่างอิสระ ได้รับการรับรองจากหลากหลายสถาบัน ไม่ว่าจะเป็น ไอ อี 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 ว่าไม่ก่อให้เกิดแสงกระพริบรวมถึง ไอ อี ซี ที อาร์ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ว่ามีการลดแสงสีฟ้าจากหน้าจอต่างๆได้ นอกจากนี้ยังมีค่าแสดงสีที่ทำให้เกิดแสงเทียบเท่ากับแสงธรรมชาติ วัสดุของโคมไฟนอกจากจะมีคุณภาพแล้วยังมีน้ำหนักเบา เพราะทำจากอัลลอยทุกชิ้นส่วนมีความยืดหยุ่นสูงค่ะ เป็นอีกหนึ่งโคมไฟแบบคลาสสิกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ เพราะทำจากวัสดุอลูมิเนียมจึงทำให้ตัวโคมไฟมีน้ำหนักเบา ผนวกกับดีไซน์ที่กระทัดรัดทำให้สามารถจัดวางและเคลื่อนย้ายได้ง่าย แม้คุณจะมีโต๊ะทำงานที่มีพื้นที่จำกัด ตัวโคมสามารถหมุนปรับทิศทางได้ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยในการปรับแสงให้คุณได้ตามต้องการ ส่วนไฟสามารถใช้หลอดไฟขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด ซึ่งมีจำนวนวัตต์และสีของไฟให้เลือกหลากหลาย โดยสามารถรองรับจำนวนวัตต์ได้สูงสุดถึง สี่สิบ วัตต์ นอกจากนี้ยังมีสีให้เลือกถึง สาม สีเพื่อให้เหมาะกับการตกแต่งบ้านของคุณ ติดตั้งง่ายโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งเครื่องมือมากมาย โคมไฟของแบรนด์นี้ได้รับการรับรอง ไอ เอส โอ มากมาย เพื่อให้คุณมั่นใจว่าผ่านการบริหารและจัดการในการผลิตอย่างมีคุณภาพ คุณจึงมั่นใจได้ว่าโคมไฟทุกตัวสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยค่ะ โคมไฟที่มีหน้าตาที่ใครหลายคนคุ้นเคยแต่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพที่ควบคุมโดยบริษัทโตชิบ้าที่ขึ้นชื่อในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าแม้ว่าจะเป็นรูปแบบคลาสสิกแต่ก็มีประสิทธิภาพในการให้แสงสว่างไม่ต่างกับโคมไฟรุ่นใหม่ๆเลยค่ะเพราะโคมไฟมีความยืดหยุ่นด้วยก้านโคมที่มีลักษณะเป็นเสมือนท่อพลาสติกยืดหดได้ทำให้สามารถหมุนปรับทิศทางของแสงไฟได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาตัวโคมทำจากวัสดุคุณภาพจึงทนทานไม่เกิดรอยขีดข่วนหรือแตกง่ายหลอดไฟหาซื้อเปลี่ยนง่ายเพราะใช้หลอดใดก็ได้ที่เป็นคู่ อี ยี่สิบเจ็ด ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายแบบและวางจำหน่ายทั่วไปส่วนสวิตช์ไฟก็ใช้วัสดุอย่างดีเพื่อรองรับการกดเปิดปิดได้หลายครั้งโดยไม่ทำให้เสียง่ายขนาดกระทัดรัดสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายมีสีให้เลือกสามสีที่แต่งห้องง่ายพร้อมการรับประกันจากทางแบรนด์หนึ่งปีค่ะ ฟิลิปเป็นแบรนด์ที่หลายคนคุ้นเคยในเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมถึงโคมไฟอ่านหนังสือก็เช่นเดียวกัน ด้วยแสงจากหลอดเลดที่ทนทานไม่ร้อนและนุ่มนวลต่อการอ่านหนังสือหรือทำงานโดยมีค่าความสว่างอยู่ที่ สี่ร้อย ลูเมนและแสงไฟแบบ cool white ปราศจากแสงสีฟ้าทำให้ไม่เป็นอันตรายต่อดวงตาอีกทั้งสามารถปรับระดับความสว่างให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้อีก สี่ ระดับและส่วนคอของหลอดไฟยังหมุนปรับมุมได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้งานง่ายด้วยระบบชาร์จไฟโดยมีแบตเตอรี่ในตัว สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ ดังนั้นการชาร์จหนึ่งครั้งสามารถใช้งานได้ยาวนานหลายชั่วโมงโดยไม่จำเป็นต้องมีสายเสียบไว้ให้เกะกะรวมถึงไม่ทำให้เกิดรอยขีดข่วนง่ายสามารถพับเก็บได้เมื่อไม่ต้องการใช้งานช่วยให้ประหยัดพื้นที่มั่นใจในความปลอดภัยด้วยมาตรฐาน Tech Standard ค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเราคุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโออย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด